ออกนะคะสามหนึ่ง หกสามเจ็ดสี่ นะคะ ก็น่าเสียดายสูตรสามยอดของเราเอามาดูกัน บอกแล้วถ้าไม่มานะคะนี่นี่เห็นไหมตัวเลขนี่ไม่มานี่ ตัวเลขมาแค่สามตัวน่าเสียดายมากนะคะน่าเสียดาย ศูนย์มาไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่สี่นะคะเนาะ ก็ตามสูตรนะคะท่านผู้ชม แอดก็พูดอยู่นะว่าถ้ามันชนกันอย่างนี้เอาไปเป็นเลขเด่นแนวทางนะคะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยลาวเนาะงวดวันพรุ่งนี้นะคะตรงกับวันที่สิบเอ็ด นะคะ ผลที่ผ่านมานะคะสามหนึ่งหกสามเจ็ดสี่ สูตรนี้ของเรามาอะไรมาสามและเจ็ดนะคะแอดว่าเด่นในสามตัวนี่ไม่มานั่น ท่านผู้ชมดูช่วยกันหน่อยเกือบแตกนะเนาะ แอดก็ ให้กำลังใจแอดด้วยนะคะแอดจะเป็นลมนะคะท่านผู้ชม อ่ะสูตรสามยอดตามต่อนะเป็นแนวทาง ตัวเลขมาน้อยเป็นสูตรก็ เอาเป็นแนวทางเลขเด่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเอาไป วิเคราะห์ไต่ตรองดูนะคะเลขมาหลักประมาณนี้อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้อง อ่าขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะก็มีเข้ามีหลุดเนาะจากเข้าสี่งวดก็มาหลุดสองงวดนะคะท่านผู้ชมก็ อ่ะ เสียดายอยู่นะคะ อ่ะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะมายังไงนะ อ่า น่ารุ้นนะ น่า <laughs> น่าลุ้น <coughs> ไม่ต่างกันเลย อ่ะ มาแบบนี้นะคะไม่ชน มาแบบนี้ไม่ชนอ่ะลุ้นกันไม่จับดีไหม <laughs> มาแบบนี้ อ่า มาแล้วกลับมาแล้วงวดที่ผ่านมาเกือบสามตัวแตกนะ นี่ อ่ะ ระวังนะคะ ยี่แต่ว่า เดี๋ยวนั้นหนึ่งเก้า ตัวเลขมาแปลก อ่ะจับให้ชุดเดียวนะ โอ้ยจริงเหรอแอด จะเอายังไงดีเนาะนะคะ ตามสูตรนะคะก็สามศูนย์ แอดจะจับเฉพาะตัวเลขที่แอดชอบดีไหมคะท่านผู้ชม อ่ะ จะจับแต่ตัวที่ตัวเองชอบนะคะ โอ้ยไม่อยากจะพูดเลย อ่ะสามศูนย์กันสามสามนะคะ อ่ะจับเถอะเนาะ เข้าแน่นอนนะนี่ท่านผู้ชม สามนะคะหลักสามมีอะไรสามศูนย์อ่ะจับหน่อยสามสี่ สามหนึ่ง สามเก้าเนาะ อ่ะ ศูนย์นะคะ ศูนย์ก็มีศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่ะจับให้แค่นี้แหละนะ หลักสี่ใครชอบหลักสี่ก็จะมีสี่หนึ่งนะคะโอ้ยจับไปจนหมดอีหลีละ อ่ะสี่หนึ่ง สี่เก้าใช่ไหมคะ สี่เก้า สี่สามก็ชน นะคะ อ่ะก็มีแค่นี้นะคะอ่ะ อ่ะลุ้นกันเอาสุดนี้เพราะว่าไม่ชนนะคะ อ่ะมาลุ้นกันว่าไม่ชนจะมาไหมนะคะอ่ะใครชอบทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาเนาะหลักสาม หลักสาม แอดให้ที่สามศูนย์นะคะ อ่ะระวังสามสาม อ่ะใครชอบสี่อยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้ถือเป็นเลขเด่นได้ นี่สามตัวที่อยู่มุมนะคะ อ่ะ สี่ก็มีศูนย์สี่ และสี่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็สี่เก้าเนาะ อ่ะ ศูนย์ก็ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าหนึ่งแอดไม่ได้จับให้นะ หลักเก้า มีเก้าอะไรเก้าหนึ่งเก้าสี่มีแล้วเก้าศูนย์มีแล้วเก้าสามมีแล้วเก้าหนึ่งแอดไม่ได้จับให้นะคะใครชอบก็ อ่ะลองตามดูนี่คือจับหมดแล้วตัวเลขมีแค่นี้น่าจะมานะคะหลักสามก็สามศูนย์ สามหนึ่งสามสี่สามเก้าสามสาม อ่ะ สูตรนี้มาแค่นี้นะคะแต่ตามความชอบของแอดเนาะแอดก็ชอบสามศูนย์นะคะ สามศูนย์สี่ศูนย์ก็ได้ถ้าใครชอบอ่ะแล้วแต่ นะคะเนาะ อ่ะ ใครชอบศูนย์ก็อ่ะสองตัวนี้สองชุดนี้ เพราะว่า เอฟ ซี เอสเลตัวเลขเยอะไปนะคะอ่ะ ชุดสูตรดั้งเดิมก็ให้เม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวสามตัวก็เม็ดเดียวนะคะแต่ว่า ตัวเลขที่ชนกันนะคะในสูตรกับสูตรดั้งเดิมจะมีสามสี่หรือเปล่าคะใช่ไหม ใช่ไหมเนาะ เลขมาคล้ายๆกันอยู่นะ อ่ะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะแนวทางเนาะทั้งหมดทั้งปวงนะคะ บุญและดวงของเราเองนี่แหละท่านผู้ชมเนาะ ก็มั่นใจอยู่ว่าเจ็ดนะคะ แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งอ่ะ แต่สูตรนี้ไม่มีเนาะสูตรนี้ไม่มีหลักสองไงท่านผู้ชม สูตรนี้ไม่มีหลักสองอ่ะ ก็รอลุ้นกันดูนะคะเนาะ คงไม่ไม่ขึ้นแต้มนะคะเนาะ ใช่ไหม หนึ่งมา อ่ะ วิเคราะห์ไตร่ตรองอ่ะใครชอบนะคะใครทุนเยอะก็สามเลยนะคะ ยาวเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ สู่สามยอดนะคะ